ถนนกลางเวียงถนนเวียงบุรพานะครับ ซึ่ง ปริมาณดินเลนเนี่ยเราได้ทั้งสิ้นมา 3,952 ลูกบาศก์เมตรที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เราจะประกอบด้วยเจ้าที่กรุงเทพมหานคร 34 คนนะครับ ยานพาหนะ 6 คันได้แก่รถดูดโคลนเลนเนี่ย 2 คัน รถบรรทุกน้ำ2 คัน แล้วก็รถนำขบวน2 คันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายเลย
ทีม เฮ้ยใครอยู่พ่อเลยเนี่ย ขอรถน้ำมีรถน้ำแล้วขอลูกขอเมียยัง เรียบร้อยนะ อันนี้ทีมอะไร ทีมอะไรครับ
รถดูดครับ
รถดูดพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอ้นี่ดูดมาเยอะยังดูดมากี่ร้อยกิโลเนี่ย คล่องเลยใช่ไหม พร้อมไหมแม่สาย
พร้อมครับ
เรียบร้อยขออนุญาตครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ไปยาวนะผมว่าหลายเดือนแล้วเนี่ย
ว่า
แล้วก็จะมีเสื้อไปให้ด้วย เสื้อที่จะไปช่วยแต่แขนยาวมีแต่แขนสั้นเหรอ เดี๋ยวแขนยาว200ตัวไปเพราะว่าไปอยู่นู่นไม่มีเวลาซักเสื้อซักผ้าอยู่ในท่อตลอดนะเตรียมตัวเตรียมใจเลยนะ โอเคไปช่วยเพราะว่าจริงแล้วตอนที่เราลำบากปี54ก็คนก็มาช่วยเราทั้งประเทศ แล้วเวลาพี่น้องเราลำบากก็ต้องมาช่วยกัน
ครับผม
นะเพราะว่าก็เงินภาษีก็จะรอแล้วแหละไม่ใช่เงินเรา ก็ ช่วยกันไม่มีปัญหานะเต็มที่ ลุงช่วยกันนะใครเจอกันไหมเนี่ยคุณหน้าไว้ตรงนี้ โอเคขอบคุณนะทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอเย็นนี้นะอย่างโอเอนะใครขับรถเนี่ย
ไปขับไปขับ
โอเคเอาขึ้นรถเลย เดินทางเอาไปทุกคนนะแล้วเจอกันที่เชียงรายไม่เจอคืนนี้เจอพรุ่งนี้เช้า
เราก็แจกกันเลยไหม
เขาเสื้อผ้าอยู่ อ๋อมีพิกอัพด้วยมีรถนำ แล้วคนนั่งอีกคนนึง ชื่ออะไรนะ โอ้ไป เต็มที่ ให้เอาคุณเรียกวงดนตรีมาเลย ดนตรีสารระบายน้ำ
ขับรถดีๆเด้อ